ไปไหนกัน
เฮ้ย
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ โลตัสนะครับ มาเล่นสวนน้ำ มีเยอะแยะเลยนะครับ เข้าไปชมกันได้เลยนะครับบ๊ายบายก่อน ว้าว อันนี้คือ แคมป์ไดโนเสาร์เหมือนกันค่ะ ไดโนเสาร์เหมือนกันนะ อันนี้ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้พูดได้ ว้าว เห็นไหม สวยไหมคะ สวยไหม สวย แล้วก็อันนี้อะไรคะ นี่ อะไรเอ่ย นั่นแลบลิ้นอยู่แลบลิ้นอยู่ แลบลิ้นหลับอยู่หลับอยู่ค่ะ เห็นไหม ว้าว ไดโนเสาร์โอ้ยมีอันนี้ด้วย นี่อันนี้ก็มี ว้าว
นกเก๋า
ใช่ ไดโนเสาร์เยอะเลย
นกเก๋า
มันพาน้องเอ๋ยมาเล่น น้ำแต่น้องเอ๋ยไม่ยอมเล่นเลย สงสัยจะเขินอยู่น้องเอ๋ยจะเล่นน้ำแล้วนะบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายยิ้มหวานด้วย โอเค
ตาน้อยจับมือจับมือ
จับมือกันนะคะจับมือกันจับมือกัน
ไม่เคยเล่นกลัวกลัว
กลัวเหรอ
ครับ
กลัวแบบนี้
กลัวน้ำมันเยอะ
ไม่ต้องไปใกล้ๆเขาเขากลัวแบบ
โอ้โหเปเปอร์
ยิ้มหน่อยน้องเอ๋ยยิ้มหน่อยลูก
นานา
ตาเอ๋ อาตาเอ๋ น้องเอ๋ยจ๋า ตาเอ๋ ชอบไหมสนุกไหมลูก สนุกไหมคะสนุกไหม สนุกจังเลยนะ สนุกจังเลยนะคะ เย้ จิ้วจิ้ว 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 จิ้ว
กล้องเราอยู่ฝั่งนั้นกล้องเรา
ไหนลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลอยู่ไหนคะ น้องเอ้ย ไม่สาดน้ำพี่ไม่สาดน้ำพี่ลูกแปลลูกบอลมาเลยไปโยนเล่นลูกบอลโยนเล่น โยนเลย
น้องกันเดี๋ยว
น้องเอ้ย เย้ โยนนะโยนมาเลย เย้ น้องเอ๋ยสนุกไหมคะ สนุกไหมลูก เย้ เย้